ออยศิลป์ไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปนะคะ คลิปหน้านะคะทุกคนจ้ามาทำคลิปยาวเด้อสวัสดีค่ะ ใส่ฐานใส่ฐานนะคะ มีทวน สมัยตะกี้นะคะเนาะ อยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะค่ะ ใส่ถ่านไหมคะ เอามาวางรีดเรียบดีมากเลยนะคะ ออยศิลป์ไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปนะคะ คลิปหน้านะคะทุกคนจ้ามาทำคลิปยาวเด้อสวัสดีค่ะ จะแม่นรีดบ่เรียบเนาะค่ะแบบนี้ ไม่สู้ไอ้ที่ตั้งเลย มีทวน สมัยตะกี้นะคะเนาะ อยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะค่ะ ใส่ถ่านไหมคะสบายสบายไม่กันเสื้อนะ คลิปก็บ่เรียบ รีดเสื้อผ้าก็ทำคลิปได้ค่ะทุกคน <laughs> รีดเสื้อผ้าก็ได้คลิปยาวคลิป แบบนี้ใครแน่ ดีมากเลย เอามาวางรีดเรียบดีมากเลยนะคะ ใส่ฐานใส่ฐานนะคะ ก็ย้ำตรงนี้ค่ะ มันไม่เรียบมันไม่เรียบนะคะ ไงทวนๆเด้อค่ะพี่น้องปองไปทุกคนจ้ะยังเด้อค่ะพี่น้องบ้านเด้อค่ะ เด้อเด้อนางเด้อ อันนั้นรีดแล้วก็ไปป้อมไว้เสยนะคะ ไปวางไว้ไปป้อมไว้เสยนะคะ ยังเด้อค่ะพี่น้องบ้านเด้อค่ะ เด้อเด้อนางเด้อ อันนั้นรีดแล้วก็ไปป้อมไว้เสยนะคะ ไปวางไว้ไปป้อมไว้เสยนะคะ จะแม่นรีดบ่เรียบเนาะค่ะแบบนี้ ไม่สู้ไอ้ที่ตั้งเลย <laughs> ไงทวนๆนะคะ อะไรคือไงทวนๆนะคะ เดี๋ยวอีกรอบอีกข้างหลังค่ะ จะแม่นรีดบ่เรียบเนาะค่ะแบบนี้ ไม่สู้ไอ้ที่ตั้งเลย สุดยอดค่ะทุกคนจ๋า เรียบกริบเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวย้ำตรงนี้ เอามาวางรีดเรียบดีมากเลยนะคะ ค่ะ ใส่ถ่าน ใส่ถ่านนะคะ ทวนๆ มีโต๊ะตั้งสองอันไม่เอามา ตอนแรกกะว่าจะรีดแบบ ถ้าขี้คร้านรีด ต่อไปก็สิซื้อเสื้อผ้าแต่แบบแนวมันบ่ต้องรีดนะคะ ยังเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้เด้อค่ะ เด้อเด้อนางเด้อ อันนั้นรีดแล้วก็ไปป้อมไว้เสยนะคะ ไปวางไว้ไปป้อมไว้เสยนะคะ สู้แบบที่ตั้งเรียบ ที่รีดบนโต๊ะเรียบกว่า โอ้ย รีดจั่งใด๋นะสิเรียบปานนี้ข้อย เลือดเจ้าของ เลือดเจ้าของนะคะ ยังเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้เด้อค่ะ เด้อเด้อนางเด้อ อันนั้นรีดแล้วก็ไปป้อมไว้เสยนะคะ ไปวางไว้ไปป้อมไว้เสยนะคะ ถ้าขี้คร้านรีด ต่อไปก็สิซื้อเสื้อผ้าแต่แบบแนวมันบ่ต้องรีดนะคะ บ่ได้เรียบให้ไผดอก เงือดหลาย <coughs> สู้แบบที่ตั้งเรียบ ที่รีดบนโต๊ะเรียบกว่า โอ้ย รีดจั่งใด๋นะสิเรียบปานนี้ข้อย ก็ย้ำตรงนี้ค่ะ มันไม่เรียบแบบนี้เลยนะคะ ยังเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้เด้อค่ะ เด้อเด้อนางเด้อ อันนั้นรีดแล้วก็ไปป้อมไว้เสยนะคะ ไปวางไว้ไปป้อมไว้เสยนะคะ เงือดหลาย แบบนี้เรียบแน่เด้อ บัดนี้ข้อย ถ้าขี้คร้านรีด ต่อไปก็สิซื้อเสื้อผ้าแต่แบบแนวมันบ่ต้องรีดนะคะ รีดเสื้อผ้าก็ทำคลิปได้ค่ะทุกคน <laughs> รีดเสื้อผ้าก็ได้คลิปยาวคลิป <laughs> ไงทวนๆ นะคะ อะไรคือไงทวนๆ นะคะ เดี๋ยวอีกรอบอีกข้างหลังค่ะ จะแม่นรีดบ่เรียบนะคะแบบนี้ ไม่สู้ไอ้ที่ตั้งเลยนะคะ รีดไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ เราจะมาย้ำ ผู้ใดเพิ่นรีดเสื้อผ้าเก่งเนาะค่ะ เพิ่นกะแป๊บเดียวเรียบเลยนะคะ ไงทวนๆ เด้อค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนจ้า เอาย่อศีลไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปนะคะ คลิปหน้านะคะทุกคนจ้า มาทำคลิปยาวเด้อ สวัสดีค่ะ เอามาวางรีดเรียบดีมากเลยนะคะ ไงทวนๆ นะคะ อะไรคือไงทวนๆ นะคะ เดี๋ยวอีกรอบอีกข้างหลังค่ะ ก็ย้ำตรงนี้ค่ะ มันเรียบตรงนี้นะคะ ก็ย้ำตรงนี้ค่ะ มันเรียบตรงนี้นะคะ ข้อยต้องไปเอาโต๊ะมาแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า ต้องไปเอาโต๊ะมาแล้วค่ะ ทวนๆ มีโต๊ะตั้งสองอันไม่เอามา ตอนแรกกะว่าจะรีดแบบ แบบนี้เรียบแน่เด้อ แบบนี้ข่อย เลือดเจ้าของ เลือดเจ้าของนะคะเนาะ สู้แบบที่ตั้งเรียบ ที่รีดบนโต๊ะเรียบกว่า เฮ้ย รีดจังได๋นะสิเรียบปานนี้ข่อย แต่อีฉันรีดเสื้อผ้าบ่เป็นพี่น้อง เออ แบบนี้ไคแน่ ดีมากเลย เออ สู้แบบที่ตั้งเรียบ ที่รีดบนโต๊ะเรียบกว่า เฮ้ย รีดจังได๋นะสิเรียบปานนี้ข่อย นี่ทวนๆ สมัยแต่กี้นะคะเนาะ อยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะค่ะ ใส่ถ่านไหมคะ จะแม่นรีดบ่เรียบเนาะค่ะ แบบนี้ ไม่สู้ไอ้ที่ตั้งเลย ไงทวนๆ เด้อค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนจ้ะ เงือดหลาย ไงทวนๆ สมัยแต่กี้นะคะเนาะ อยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะค่ะ ใส่ถ่านไหมคะ จะแม่นรีดบ่เรียบเนาะค่ะ แบบนี้ ไม่สู้ไอ้ที่ตั้งเลย ข้อยต้องไปเอาโต๊ะมาแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า ต้องไปเอาโต๊ะมาแล้วค่ะ แบบนี้เรียบแน่เด้อ บัดนี้ข่อยเงือดหลาย <coughs> ยังเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้เด้อค่ะ เด้อเด้อนางเด้อ อันนั้นรีดแล้วก็ไปป้อมไว้เสยนะคะ ไปวางไว้ไปป้อมไว้เสยนะคะ รีดเสื้อผ้าก็ทำคลิปได้ค่ะทุกคน <laughs> รีดเสื้อผ้าก็ได้คลิปงามคลิป เออ แบบนี้ไคแน่ ดีมากเลย เออ <laughs> ไงทวนๆ นะคะ อะไรคือไงทวนๆ นะคะ เดี๋ยวอีกรอบอีกข้างหลังค่ะ เฮ็ดจั่งใด